ไปตรวจเลือดอยากเช็คว่าไตเราเป็นอะไรบ้างเนี่ยต้องตรวจอะไรบ้างดูคลิปนี้ให้จบเราตรวจเนี่ยประมาณนี้เป็นการคัดกรองเบื้องต้นสำหรับคนที่เป็นโรคไตแต่ละค่ามันดูยังไงบ้างแล้วมีผลอะไรต่อร่างกายเราบ้างแทบจะเกือบครอบคลุมเลยถ้าเรายังไม่นับเรื่องของเบาหวานหรือไขมันในเส้นเลือดสูงนะครับเรามาดูอย่างแรกก่อน1ครับคนไทยส่วนใหญ่ที่เป็นโรคไตเกิดจากการที่มีปัญหาเรื่องตัวเลขบนตาชั่งเกินเกณฑ์ฉะนั้นเราสูงเท่าไหร่นะครับเอาไปลบ100เลยครับถ้าเป็นผู้ชายถ้าเป็นผู้หญิงเอาไปลบออก105นั่นคือตัวเลขที่ไม่ควรจะเกินเกณฑ์ถ้าเราเกินแล้วหัวใจจะบีบตัวแรงส่งผลทำให้เป็นความดันก็ต้องกินยาลดความดันกินยาเยอะก็ไม่ดีต่อตับไตเราอยู่แล้วต่อมาคืออัตราการกรองของไตนะครับเขาเรียกว่าอัตราเลือดผ่านไตเนาะคนปกติต้องไม่ต่ำกว่า90แล้วเดี๋ยวผมจะมีคลิปหน้าที่บอกว่าแต่ละระยะเนี่ยต้องดูว่าตัวเลขเราเป็นระยะไหนแล้วนะหรือถามเข้ามาในคอมเมนต์ก็ได้ว่า eGFR เราเท่านี้เราเป็นไตระยะไหนต่อมา BUN ก็คือตัวที่ทำให้ไตมันเน่าไตมันเสื่อมหรือไตมันฝ่อนั่นเองอย่าให้ BUN เกิน20ถ้าเกิน20แปลว่าของเสียในเลือดเรามันเริ่มเยอะแล้วพยายามทำให้ BUN ต่ำกว่า15ให้ได้นะครับเลือดจะได้สะอาดจะได้ปลอดภัยไม่ต้องกลัวโรคไตกันต่อมาคืออัลบูมินครับเพื่อนๆเคยเห็นคนที่เป็นโรคไตไหมที่เขาเอานิ้วโป้งไปกดที่เท้าอ่ะแล้วมันบวมบวมแล้วมันกดปุ่มแล้วมันไม่เด้งกลับนะครับเขาเรียกว่าอัลบูมินต่ำหรือโปรตีนรั่วออกทางปัสสาวะเยอะที่เขาฉี่เป็นฟองเป็นฟองนี่แหละพอโปรตีนรั่วออกเยอะจนต่ำกว่า 3.5 เลยทำให้ขับน้ำออกได้ไม่ดีเอาของเสียออกจากเม็ดเลือดแดงได้ไม่ดีก็เลยมีอาการบวมส่วนตัวนี้คือยูริกครับอย่าให้ยูริกสูงถ้ายูริกสูงจะมีผลต่อหัวใจแล้วทำให้หัวใจมันเต้นแรงทำให้ความดันสูงย้อนมาถึงข้อที่1เราจะต้องกินยาความดันและกลายเป็นว่าถ้าปวดเกาต์เนี่ยจะต้องกินยาแก้ปวดเกาต์ทำให้ไตมันพังเร็วกว่าเดิมอีกต่อมาพอเป็นโรคไตแล้วเราจะเกิดภาวะโลหิตจางถ้าใครเริ่มอ่อนแรงไม่ค่อยมีแรงกินอาหารเสริมไปก็แล้วกินอะไรก็ตามซื้อไปกินเต็มไปหมดเลยแต่ไม่ดีขึ้นลองไปตรวจดูว่าเราเลือดจางหรือเปล่าเพราะถ้าเลือดจางเราจะอ่อนแรงไม่ค่อยมีแรงตัวจะเริ่มซีดวูบง่ายนะครับบางทีถ้ามันต่ำกว่า20ระวังหัวใจล้มเหลวได้เลยตัวต่อมาคือฟอสฟอรัสครับตัวนี้นะครับถ้ามันเกิน 5.5 หรือสูงเนี่ยจะทำให้เรามีอาการคันนะครับคันแล้วมันนอนไม่หลับรบกวนการนอนหลับด้วยเนาะต่อมาคือโซเดียมตัวนี้คือโซเดียมที่เขาบอกว่าอะไรนะเป็นไตอย่ากินเค็มนะฮะจริงๆแล้วถ้าโซเดียมเราไม่เกิน145เรายังคงกินรสชาติกลมกล่อมได้แต่พยายามอย่ากินอาหารรสจัดกินอาหารรสจัดจะส่งผลต่อความดันก็เป็นภาระต่อยาความดันอีกใช่ไหมครับความดันก็จะค้างแล้วเอาไม่ลงแล้วเดี๋ยวความดันมันมาอัดที่ไตทำให้ไตมันพังเร็วกว่าเดิมต่อมาคือค่าโพแทสเซียมตัวนี้อันตรายคนส่วนใหญ่บอกว่าเป็นไตอย่ากินผักมีสีใจเย็นๆนะครับโพแทสเซียมถ้าเราไม่เกิน5เนี่ยเรายังคงกินได้อยู่แต่ให้เราเอาผักมีสีเนี่ยไปต้มไปลวกน้ำทิ้งสัก2น้ำก่อนเพื่อเจือจางโพแทสเซียมให้มันน้อยลงไม่งั้นแล้วเราจะหาอะไรกินไม่ได้เลยนะแล้วบางคนจากที่กลายเป็นโรคไตกลายเป็นโรคเครียดเพราะกินอะไรไม่ได้เพราะว่าผักเนี่ยมันมีสีไปหมดเลยถูกไหมฉะนั้นเอาผักไปต้มไปลวกทำผัดผักแกงส้มต้มยำกินได้เหมือนเดิมแต่ขอให้โพแทสเซียมอย่าให้มันเกิน 5.0 ไว้ก่อนเนาะเพื่อความปลอดภัยแต่ถ้าใครเริ่มแตะเลข 5 5.5 ต้องไปโรงพยาบาลเพื่อเอาตัวขับโพแทสเซียมโดยด่วนเลยนะครับเพราะจะทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะหัวใจเต้นช้าครับแล้วเดี๋ยวมีโอกาสที่ทำให้เรานอนหลับชาตินี้ตื่นชาติหน้าไม่รู้ด้วยนะฮะไอตัวเนี้ยอันตรายมันคือภัยเงียบที่คนไม่รู้แต่คนส่วนใหญ่โพแทสเซียมไม่ค่อยสูงจากการกินผักจะไป